ป้าครับเอากะเพราหมูสับจานนึงครับ ได้เลย เอาแบบไม่ใส่ผงชูรสนะ โอเคลูก แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลด้วยนะครับป้า ซีอิ๊วขาวก็ห้ามใส่นะครับ แล้วก็น้ำมันหอยไม่ต้องใส่นะ ยกเว้นจะเป็นสูตรคีโตนะครับ ไม่เอาข้าวครับเอาเป็นกับ อ๋อ ลืมไป น้ำปลาก็อย่าใส่นะครับ มึงทำเองไหม โอเคครับป้า
ชุดหม้อด้าม Happy Tiger มาพร้อมกันถึง ห้า ชิ้นเลยนะครับ สอง ชิ้นแรกก็จะเป็นหม้อและก็ฝาปิดนะครับทำจากสแตนเลสสตีลระดับ
ระดับ
food grade เอส ยู เอส สามศูนย์สี่แข็งแรงทนทานปลอดภัยไร้สารปนเปื้อนแน่นอน
แข็ง
ส่วนด้ามจับและจุกฝานะครับ ก็ทำจากวัสดุเบกาไลท์ไม่ต้องกลัวว่าจับแล้วจะร้อนมือเลย
ไม่ต้อง
กันร้อนด้วยแข็งแรงทนทานเหมือนกัน ชิ้นถัดไปที่ผมชอบมากเลยครับ เป็นชามญี่ปุ่น สอง ชั้น จับแล้วไม่ร้อนมือ โอ้โหชั้นในก็เป็นสแตนเลส
ขัด
food grade เหมือนกันนะครับ ชั้นนอกก็ทำจากพลาสติกโพลีโพรพิลีนนะครับ ก็ทนความร้อนไม่ละลายไม่เหนียวแน่นอน และก็ไม่พ้นมาพร้อมกับช้อนจีน สอง ช้อนนะครับ ก็ทำจาก food grade เหมือนกัน วัสดุเดียวกันทั้งเซตเลยทำเองดีกว่าเพราะเกรงใจป้าครับ ยิ่งใหญ่ส่งท้ายปลายปี Zebra Private Sale ช็อปได้ที่ Zebra Shop ห้าสิบสี่ สาขาทั่วประเทศ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ หรือจะช็อปออนไลน์ก็ได้นะ ตามลิงก์ที่ขึ้นได้เลย